สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนเราก็สู่รายการ Hard Topic นะคะวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับ Hard Topic ในวันศุกร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้วันดีนะคะ วันที่ เก้า เดือน เก้า แล้วก็ปี ห้าเก้า ด้วย วันนี้ชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกันเรื่องของการส่งออก เพราะว่าเราจะเห็นหัวใจสำคัญนะคะสำหรับการเติบโตเศรษฐกิจประเทศ ก็มาจากเรื่องของการส่งออกในช่วงที่ผ่านมา การส่งออกเราก็ติดกับดักกับเรื่องของกำลังซื้อโลก เพราะว่าเราออกไป ขายของในต่างประเทศนะคะ ถ้ากำลังซื้อโลกนั้นไม่ฟื้นตัวก็ไม่สามารถที่จะส่งออกได้สูงนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการปรับโครงสร้างการผลิตด้วย ที่มีการวิเคราะห์กันมาว่าเรากำลังเข้าสู่สังคมดิจิทัลนะคะ ยุคของเทคโนโลยีและนวัตกรรมในการส่งออกก็จะต้องพึ่งพาการผลิตที่ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเหมือนกันนะคะ แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่นะคะ อาจจะยังไม่มีการพูดถึงมากนักที่เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องของการส่งออกที่จะขยายตัวเพิ่มขึ้นในอนาคต วันนี้เราจะเปิดมุมมองงานวิจัยของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ว่าอีกหนึ่งสาเหตุนะคะที่อาจจะทำให้การส่งออกไม่ค่อยขยายตัวเท่าไหร่นักสำหรับประเทศไทย ต้นเหตุแห่งปัญหานั้นคืออะไรนะคะ ที่จะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการส่งออกวันนี้ค่ะ เราเชิญนักวิจัยสองท่านจากธนาคารแห่งประเทศไทยมาเปิดมุมมองแล้วก็งานวิจัยนี้กันนะคะ ขอแนะนำก่อนนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณทศพล อภัยทานนะคะ หัวหน้ากลุ่มงานวิจัย สถาบันวิจัยเศรษฐกิจอุป่วยอึ้งภากรนะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทย อีกท่านหนึ่งค่ะ ดรดวงดาว มหากิจศิริค่ะ อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีคุณนวรัตน์ค่ะ
ค่ะ เป็นนักวิชาการจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ขอเริ่มที่คุณทศพลก่อนแล้วกันนะคะว่าทำไมเราสนใจที่จะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกคะ เป็นเพราะว่ารายได้เยอะที่สุดของประเทศหรือเปล่าคะ
อ่าใช่ครับ ถ้าเราอ่าเอา จี ดี พี เรามาดูเนี่ยทุกคนก็ค่อนค่อนข้างจะคุ้นเคยกับตัวเลขอยู่แล้วนะครับว่าส่งออกเนี่ยก็กินไปประมาณ
อืม
หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ยนะครับ แต่ว่าระยะหลังๆมานะครับอ่าเราก็มักจะได้ยินข่าวว่าการส่งออกของเราเนี่ยมีแต่ทรุดลงทรุดลงมานานแล้ว แล้วก็ ซึ่งถ้าเราไปดูบทวิเคราะห์หรือว่าการศึกษาอะไรเนี่ยนะครับ ย้อนไปปีสองปีเราก็จะเจอสาเหตุซ้ำๆว่า อุปสงค์ ไม่ค่อยมีนะครับ
อืมไม่มีกำลังซื้อ
โลก ไม่มีกำลังซื้อหรือว่า
โครงสร้างการผลิตเรามีปัญหา
โครงสร้างการผลิตเรามีปัญหาประเทศคู่ค้าเรายังไม่ฟื้นตัว
ค่ะ
ซึ่งเราก็เลยมาคิดว่า คำอธิบายซ้ำๆนี่เริ่มจะเริ่มจะใช้ไม่ได้ละ
อืม
มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราหันย้อนกลับมาดูว่ามีสาเหตุอะไรที่เราหลงลืมไปบ้างเรายังไม่ได้ดูกลับเข้ามาในในในตัวเองบ้างนะครับ
อืม
ซึ่ง เวลาเราพูดถึงการส่งออกเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมักพูดถึงการส่งออกแบบรวมๆคือส่งออกยอดเท่าไหร่หรือให้ละเอียดไปกว่านั้นเนี่ยก็พูดถึงการส่งออกในแง่ของเป็นเป็นอุตสาหกรรมเป็น sector นะครับส่งออกคอมพิวเตอร์หรือส่งออกยานยนต์นะครับซึ่งอันนี้ก็
ค่ะ
ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจริงๆเรามีการศึกษาเราเราค่อนข้างทะลุปรุโปร่งมานานแล้วครับแต่ว่าในอีกมิติหนึ่งที่เรายังไม่ค่อยมีการ ลงไปดูเท่าไหร่นะครับก็คือเป็นมิติของการศึกษาในระดับผู้ประกอบการ
อ๋ออันนี้ลงลึกขึ้น
ใช่
เพราะว่าผู้ประกอบการเขาเออนี่เราเก็บข้อมูลมากี่ปีคะเนี่ยย้อนหลังไปกี่ปีคะ
ก็ จริงๆข้อมูลเนี่ย ไม่ไม่ได้จากการเก็บนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมหมายถึงว่าเราใช้ข้อมูลประเภทที่เรียกว่าเป็นข้อมูลทางการ
ข้อมูลจริงที่เกิดขึ้นในอดีต
ใช่เป็นเป็นเก็บโดยหน่วยงานราชการ
อืม ใช้จากหน่วยไหนคะ
ใช้จากกรมศุลกากรครับ
อ๋อค่ะ
ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า ถ้าเราจะทำข้อมูลที่ระดับผู้ประกอบการเนี่ย ถ้าใช้วิธีการเก็บเนี่ยเก็บเท่าไหร่ก็ก็ไม่พอเพราะเพราะว่ามันเยอะมากมากมายมหาศาล
เพราะ และกระจัดกระจายด้วย
ใช่ครับก็เลยต้องอาศัยข้อมูลที่แบบ มันมีการเก็บอยู่แล้วอย่างเช่นสินค้าส่งออกหรือนำเข้าจะส่งออกไปขายนำเข้ามาเนี่ย
อ่า ค่ะ อืม
ยังไงก็ต้องผ่านด่านศุลกากร
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลที่ได้ก็จะครอบคลุมแล้วก็ตอนนี้เรา มีข้อมูลอยู่ประมาณสิบห้าปีนะครับตั้งแต่ปีสองพันหนึ่งถึงถึงปัจจุบัน
สิบห้าปี ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อาจให้ดรดวงดาวเสริมนิดนึงว่าทำไมเราต้องเก็บนานถึงขนาดสิบห้าปีด้วยคะ
ค่ะ เพราะว่าเหตุผลที่เราต้องย้อนกลับไปดูถึง สิบห้า ปีเนี่ย เพราะว่า เอ่อ ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเหตุการณ์หลายๆ เหตุการณ์ที่สำคัญของโลกที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ช่วง สองพันหนึ่ง ถึง อ่า สองพันเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงที่การค้าของโลกมีการขยายตัวอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ที่มีวิกฤตการณ์ อ่า ทางการเงินที่เกิดขึ้นนะคะ ส่งผลให้ เอ่อ การส่งออกเนี่ยทรุดตัวทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็ยังมีช่วง อ่า ระยะเวลาปี สองพันสิบเอ็ด ที่มี อ่า เหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะคะ
ค่ะ
การส่งออกเนี่ยมีการหดตัวเช่นกันนะคะ ทีนี้เราก็เลยต้องมาดูว่าย้อนกลับมาดูว่าช่วงเวลาต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เราเรียนรู้อะไรได้บ้าง อ่า ได้มากขึ้นนะคะ
อืม
เกี่ยวกับการส่งออกค่ะ
อืมค่ะแต่ละยุคแต่ละยุคเนี่ยมันกระทบโดยตรงแบบมีนัยสำคัญเลยใช่ไหมคะสำหรับการส่งออกไทยเพราะว่าเข้าใจว่าเมื่อสักครู่ที่คุณดวงดาวพูดถึงเนี่ยคือมันเป็น global เลยใช่ไหมคะแล้วเราก็ส่งออกไปต่างประเทศ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างแต่ละช่วงยุคเวลาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
อ่า รูปแบบของการหดตัวเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกัน
ค่ะ
นะคะ อย่างในช่วง สองพั แปด สองพันเก้า เนี่ยที่มีวิกฤตการณ์ทางการเงินโลกเนี่ยเราจะพบว่าการส่งออกเนี่ยมีการหดตัวอย่างรุนแรงกว่าการหดตัวของ จี ดี พี โลกโดยรวมค่ะอันนี้ก็ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เราหันมาสนใจว่าเอ๊ะอะไรคือสาเหตุที่ส่งผลกระทบต่อการหดตัวของการส่งออกมากไปกว่าอุปสงค์ที่หดตัวเพราะว่าถ้าเราบอกว่า
อืม อืม
อุปสงค์โลกหดตัว จี ดี พี ก็ต้องหดตัวแต่ว่าทำไมส่งออกถึงหดตัวในอัตราที่สูงกว่า
อ๋อเข้าใจแล้วก็คือว่าเราคิดว่ามันน่าจะล้อไปด้วยกันเช่นหด่ตัวสมมตินะคะห้าเปอร์เซ็นต์เราก็น่าจะสักห้าเปอร์เซ็นต์แต่ทำไมของเราอาจจะมากกว่าห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะมันดูไม่สอดคล้องกันเท่าไหร่ก็เลยนำมาว่า ดูซิมันมีปัจจัยอื่นอีกหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยคุณทศพลได้ไปลองไปดูไหมคะว่าเอ่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆนะคะว่าการศึกษาครั้งนี้เนี่ยประเทศอื่นๆเนี่ยเขาได้รับผลกระทบคล้ายๆเราไหมอย่างที่เมื่อสักครู่ที่ดรดวงดาวพูดถึง
ครับ จริงๆแล้วประเด็นเรื่องว่า ตัว สินเชื่อเนี่ยมีผลกับการค้าหรือเปล่านะครับเป็นเป็นเป็นที่สนใจของ
อือฮึ
นักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกมาตั้งนับตั้งแต่ปี วิกฤตตอน สองพันแปด สองพันเก้า ครับ
อือฮึ
แล้วก็แล้วก็พบจริงๆครับว่าเป็น สินเชื่อเนี่ย คือมันมีผลต่อการค้านะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็มานั่งดูว่าเอ๊ะ ด้วยช่องทางไหนนะที่ตัวสินเชื่อเนี่ยจะเข้าไปมีผลได้ ซึ่งก็ต้อง แยกก่อนระหว่างผู้ผลิตที่ค้าขายสินค้าในประเทศนะครับแล้วก็ผู้ผลิตที่ส่งออก
อืม
ซึ่งถ้าเรามาดูเนี่ยเราจะพบว่ากิจกรรมการส่งออกเนี่ย มันเป็นกิจกรรมที่ยากกว่ามากนะครับเพราะนอกจากจะผลิตให้ได้แล้วเนี่ย ยังมีเรื่องของการขนส่งประกันนะครับ ผลิตส่งสินค้าไปถึงที่แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะขายได้ไหมอาจจะต้องมีข้ามกำแพงบางอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อบังคับกฎหมายของตลาดปลายทาง
อือฮึ
ทำนองนี้ทำนองนี้ครับแล้วก็ นอกจากนี้ยังต้องรับความเสี่ยงที่มากกว่าผู้ผลิตในประเทศธรรมดาอีก
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ สินเชื่อเนี่ยเข้ามามีบทบาทนะครับ
อืม
เมื่อ เรา น่าสงสัยแล้วว่าสินเชื่อเนี่ยน่าจะมีผลกับ
นี่คือผลศึกษาออกมาแล้วว่าพอเราไปศึกษาดูเนี่ยมันไม่มีแต่ว่าเป็นเรื่องของกำลังซื้อเท่านั้นไม่ได้เรื่องโครงสร้างเท่านั้นแต่ว่ามันมีปัญหาคือมีมีเรื่องของสินเชื่อเข้ามาเป็นตัวแปรด้วยที่ทำให้การส่งออกเราเนี่ยทรุดตัวโลกมากกว่ากำลังซื้อของโลกถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะแล้วเราไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นไหมคะหรือว่าเราศึกษาเฉพาะประเทศไทยโดยเฉพาะคะ
ผลการศึกษาเนี่ยเป็นเป็นผลการศึกษาสำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะเป็นเป็นข้อมูลของผู้ประกอบการไทยนะครับ
อือฮึ
แต่ก็ ผลที่ได้เนี่ยออกมาก็เป็นไปในลักษณะผลใกล้เคียงกับประเทศอื่นๆที่มีการศึกษาอย่างเช่นเปรู
อืม
ญี่ปุ่นฝรั่งเศสตรงนี้นะครับ
อือฮึเขาก็มีปัญหาเหมือนเราก็คือมีสินเชื่อเป็นตัวแปรด้วย
ใช่ครับ
ที่ทำให้การส่งออกเขามีปัญหามากกว่ากำลังซื้อของโลก
ใช่ครับ
ค่ะเพราะว่ากำลังคิดว่าเอ๊ะเวลาเราบอกว่าเรามีปัญหาเนี่ยมันต้องมีตัวเปรียบเทียบนะคะว่าเรามากกว่าคนอื่นน้อยกว่าคนอื่นอะไรมันคือ benchmark เราใช้อะไรเป็น benchmark คะดรดวงดาว
คือจริงๆแล้วถ้าถามว่าการส่งออกที่หดตัวของไทยเนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่าเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะคะถ้าเราเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศที่กำลังพัฒนาเหมือนเราเนี่ยจริงๆการหดตัวของเราเนี่ยไม่ได้สูงไปกว่าประเทศอื่นนะคะถ้าเราเอาอันดับของประเทศที่ส่งออกสูงสุดของโลกสามสิบประเทศเนี่ยมาเรียงอันดับกัน
อืม อืม
แล้วก็เรียงดูว่าประเทศไหนเนี่ยมีการหดตัวนะคะจากน้อยสุดไปมากสุดจริงๆของไทยเนี่ยน้อยที่สุดอยู่ประมาณอันดับที่เจ็ดนะคะ
ขึ้นจาก
ขึ้นจากหมายถึงว่า
ขึ้นจากอันดับน้อยขึ้นไป
อ่าไม่ใช่ค่ะ
เหรอคะหรือว่าอะไรคะ
จากน้อยลงมาก็คือว่าของเราเนี่ยจริงๆหดตัวน้อยเป็นอันดับที่เจ็ดหดตัวสูงสุดนี่ก็ไปถึงอันดับที่สามสิบประมาณนี้ค่ะซึ่งเป็นประมาณของประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งมีการส่งออกพวกน้ำมันเยอะหดตัวที่กว่าสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะอันนี้คือตัวเลขของปีสองห้าแปดค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะคือภาพที่มันออกมาอย่างเงี้ยมันสะท้อนอะไรบ้างคะเพราะว่าเข้าใจว่าบางประเทศถ้าไปเจออย่างเรื่องน้ำมันอย่างเงี้ยแล้วน้ำมันก็หดตัวลงพอดีอันนั้นเขาอาจจะกระทบเยอะหน่อยของไทยมีตัวแปรอะไรไหมคะที่ทำให้สะท้อนภาพมาเป็นแบบนี้
ค่ะก็เอ่ออย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้นก็คือว่าจะมีเรื่องของเอ่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกที่ช้านะคะอีกปัจจัยที่สำคัญหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของราคาสินค้านะคะ
อืม
ที่ตกต่ำลงนะคะเราถ้าเรามาดูในรายละเอียดเนี่ยเราจะพบว่าจริงๆแล้วถ้าเราแยกกันนะคะเราบอกว่ามูลค่าการค้าหดลงแต่เรามูลค่าการค้านี่เป็นผลมาจากอะไรก็เป็นผลมาจากทั้งราคาแล้วก็ปริมาณนะคะถ้าเรามาดูว่าจริงๆแล้วปริมาณการส่งออกของเราหดตัวหรือเปล่าไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วมันเป็นผลจากราคาโลกที่ตกต่ำลงทำให้เราบอกว่ามูลค่าการค้าที่หดลงเนี่ยจริงๆแล้วเป็นผลมาจากราคาปริมาณการส่งออกของเราก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะอืม
อืม อืมราคาที่ลดลงเราศึกษาไปอีกไหมคะว่าเกิดจากอะไรคะ
ราคาที่ลดลงของ
ใช่ราคาที่แบบปริมาณยังเท่าเดิมแต่ราคาดันลดลง
ค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นจากปัจจัยของเศรษฐกิจโลกมากกว่าว่าช่วงนี้เศรษฐกิจโลกฟื้นตัวช้าไม่มี demand ซึ่งราคาก็เป็นผลมาจาก demand นะคะอย่างที่ทราบกันดีเพราะฉะนั้นถ้า
อืม
demand โลกไม่มีราคาก็จะตกต่ำนะคะก็คือว่าเหมือน
ค่ะ
demand น้อยราคาก็ต้องน้อยลงไปเพื่อสร้างแรงจูงใจให้ผู้บริโภคเนี่ยมีการบริโภคเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อืมส่วนหนึ่งที่เขากังวลกันก็คือเรื่องของกำลังการผลิตของโลกมันเยอะขึ้นอันนี้เป็นเป็นเป็นสาเหตุหนึ่งด้วยเปล่าคะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงในแง่ของกำกำลังการผลิตที่เยอะขึ้นเมื่อเทียบกับอุปสงค์โลกอาจจะใช่เพราะว่าในแง่ของว่า โลกในปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาการผลิตโดยใช้นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการผลิตทำให้มีการผลิตที่อาจจะใช้ปัจจัยการผลิตเท่าเดิมแต่ผลิตได้ ปริมาณมากขึ้นนะคะแต่ในแง่ของเรากลับมามองของด้าน demand บ้าง demand ก็ ตอนนี้ก็คือยังซบเซาทั่วโลกเป็นเหมือนกันทั่วโลกเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันมีการ excess supply ของ ผลิตภัณฑ์ที่ทั่วโลก supply ออกมา
อือฮึค่ะผลการศึกษาเนี่ยพอเข้าไปจริงๆเนี่ยต้นเหตุที่ทำให้การส่งออกของของของไทยนะคะแบบปรับตัวลดลงต่อเนื่องเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณตั้งแต่ปีไหนคะ
เป็นไปได้ค่ะ
ที่ค่อนข้างชัด
จะน่าจะเป็นสามปีหลังนี่นะครับที่ค่อนข้างค่อนข้างชัด
อืม ค่ะ
คือจริงๆก็การส่งออกก็เรียกว่าทรุดตัวลงตั้งแต่ช่วงวิกฤตแล้วนะครับแล้วก็ทำท่าว่าจะฟื้นตัวฟื้นตัวแต่ก็ก็ไม่ได้สักทีแล้วก็
อืมวิกฤตนี้คือวิกฤต
วิกฤตปี สองพันแปด สองพันเก้า นะครับ
อ๋อตั้งแต่ซับไพรม์มานะคะ
ซับไพรม์ใช่
ใช่ซับไพรม์ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำท่าว่าจะฟื้นตัวแต่ก็ก็ไม่ได้สักทีนะครับ
อืม
ซึ่ง สาเหตุหลักเนี่ยยังไงก็หนีไม่พ้นเป็นเรื่องของอุปสงค์นะครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้สำหรับงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยก็ พยายามจะตอบว่าเฮ้ยถ้ามี สาเหตุอื่นเนี่ย จะสามารถเข้าไปแก้ได้ไหมนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็พบว่า ถ้าเรามองการส่งออกเนี่ยเป็นเป็นก้อนรวมเนี่ยแน่นอนมันขึ้นกับอุปสงค์เป็นหลักแต่ถ้ามองให้ลึกลงไปในรายรายละเอียดแล้วเนี่ย คนที่ตัดสินใจส่งออกเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ เป็นผู้ประกอบการ
อือฮึ
แล้วผู้ประกอบการ ที่เราพูดถึงเนี่ยเขามีความแตกต่างกันไปในแต่ละรายแต่ละราย
อือฮึ
ก็ประสบปัญหาไม่เหมือนกัน
ค่ะ
มีข้อจำกัดไม่เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้แหละครับ ข้อมูลที่มันละเอียดพอเป็นระดับจุลภาคถึงจะมาช่วยตอบคำถามตรงนี้ได้ครับ
ค่ะเราไล่มาในเรื่องของสาเหตุจริงๆเนี่ยที่ทำให้ส่งออกมีส่งออกเราปรับตัวลดลงมาต่อเนื่องสามปีแล้วเนี่ยสาเหตุหลักๆมีมีกี่สาเหตุคะใหญ่ๆเท่าที่เราศึกษาดูค่ะ
สาเหตุหลักๆก็ยังคงอย่างที่บอกว่ายังคงอธิบายด้วยอุปสงค์เป็นหลัก
อ่าอุปสรรคอันดับหนึ่งค่ะ
แล้วก็การที่เป็นเกิดปัญหาเชิงโครงสร้างในการการผลิตของเราด้วยครับ
ค่ะ
เรามีสินค้าที่อาจจะ ความต้องการของโลกในลดลงอาจจะไม่ทันสมัยเพียงพอนะครับ
อืม อือฮึ
แล้วก็มีสาเหตุได้อีก หลายหลายประการนะครับแต่ หนึ่งในนั้นที่ที่เรานำมาศึกษาก็คือว่า ตกลงสินเชื่อแล้วเนี่ย มีผลไหมซึ่งก็พบว่ามีผล แต่ไม่ใช่คำตอบที่ที่ สำหรับ คำอธิบายทั้งหมดนะครับต้องต้องลงไปดูในรายละเอียดว่ามีผลแล้วเนี่ยมีผลกับใคร
อือฮึ
ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรอยู่ในอุตสาหกรรมไหนต้นครับ
อืมค่ะมันเข้ามากระทบในมิติไหนคะดรดวงดาวตัวของสินเชื่อเนี่ยพอเข้าใจว่าโครงใหญ่ที่กำลังซื้ออันนี้น่าจะกระทบไปทั่วเลยทุกอุตสาหกรรมเข้าใจว่าน่าจะอุตสาหกรรมแล้วก็มาเรื่องของโครงสร้างการผลิตก็น่าจะบางอุตสาหกรรมใช่ไหมแต่ทีนี้สินเชื่อเนี่ยมันเข้าไปกระทบแค่ไหนในมิติไหนบ้างคะ
ค่ะ อ่าอย่างที่คุณทศพลเกริ่นไปว่าจริงๆแล้วผู้ประกอบการเนี่ยถ้าเราลงไปดูในรายละเอียดเนี่ยเขามีความแตกต่างกันในเชิงลึกในหลายปัจจัยด้วยกันนะคะอย่างสมมติว่าผู้ส่งออกเนี่ยก็สามารถแบ่งได้เป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ซึ่งจะมีความสามารถในการผลิตที่แตกต่างกันนะคะ
อือฮึ
รวมไปถึงวิธีการส่งออกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการส่งออกทางเรือหรือการส่งออกโดยเครื่องบินนะคะ
อือฮึ
ก็อาจจะมีความต้องการสินเชื่อที่แตกต่างกัน
ค่ะ
นะคะหรือแม้กระทั่งเวลาเราบอกว่าเอ่อเราต้องการจะส่งออกสินค้าไปยังตลาดใหม่ หรือตลาดที่เราเคยเปิดอยู่แล้วนะคะก็มีความต้องการสินเชื่อที่แตกต่างกันเพราะว่าเหมือนว่าถ้าเราไปเปิดตลาดใหม่เนี่ยเรายังมีความคุ้นชินหรือคุ้นเคยกับตลาดเนี่ยน้อยอยู่ทำให้เราอาจจะต้องมีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับตลาดมากขึ้นเพราะฉะนั้นเงินสินเชื่อเนี่ยก็อาจจะมาช่วยเขาในตรงนี้ในการช่วยในการวิจัยและพัฒนาว่าผลิตภัณฑ์สินค้าแบบไหนที่จะเหมาะกับตลาดใหม่ๆแบบนี้นะคะ
อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะคะระหว่างคู่ค้าของผู้ประกอบการ นะคะถ้าสมมติว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีการทำการค้าขายมาเป็นระยะเวลานาน เขาก็อาจจะใช้ วิธีช่องทางอื่นนอกจากการขอสินเชื่อที่มากขึ้นเขาอาจจะมีการให้เครดิตระหว่างกันนะคะความต้องการสินเชื่อก็จะแตกต่างกันอีกในกรณีที่
อืม อือฮึ
คู่ค้านะคะมีความสัมพันธ์มายาวนานเมื่อเปรียบเทียบกับคู่ค้าที่เพิ่งเริ่มทำการค้าระหว่างกันอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยว่าเอ๊ะทำไมความต้องการของสินเชื่อเนี่ยเราจะต้องลงลึกไปดูถึงขนาดว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง
ค่ะ อือฮึ
มิติไหนบ้างนะคะแล้วก็ความต้องการของสินเชื่อเหล่านี้แตกต่างกันยังไงซึ่งผลการศึกษาชิ้นนี้ค่ะจะบ่งชี้ให้เห็นว่าอะไรก็คือเป็นปัจจัยสำคัญที่
อืม
สำหรับผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติแตกต่างกันค่ะ
ค่ะน่าสนใจตรงกลุ่มตัวอย่างเนี่ยนะคะคุณทศพลคะการเข้าไปเก็บกลุ่มตัวอย่างเพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ดอกเตอร์ดวงดาวบอกว่า ก็จะต้องแยกออกไปแต่ละรายแต่ละรายอีกแล้วก็แต่ละธุรกิจอีกเจาะลึกลงไปถึงขนาดนั้นกลุ่มตัวอย่างเราเราเราไปศึกษาเราไปหยิบข้อมูลมาศึกษายังไงคะ
ครับ หลังจากเรามี ข้อมูลการส่งออกนำเข้าแล้วนะครับ
อือฮึ
ก็เราก็จะพบว่า เราต้องการข้อมูลอื่นมาประกอบด้วยนะครับเนื่องจากเราศึกษาเรื่องสินเชื่อเนี่ยก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่าเราจะไปหาข้อมูลสินเชื่อเนี่ยมาจากที่ไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นข้อมูล สินเชื่อที่ทางธปท.ธนาคารแห่งประเทศไทยเก็บไว้นะครับ ซึ่งเราก็เอามาใช้ประกอบได้แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็ต้องการรู้อีกว่า ผู้ประกอบการแต่ละรายเนี่ยคุณลักษณะแตกต่างกันยังไง ก็ต้องไปหาข้อมูลอื่นมาประกอบซึ่งก็เราได้ใช้ ข้อมูลบริษัทจดทะเบียนของกระทรวงพาณิชย์เข้ามาร่วมด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเป็น เรียกว่าใช้ข้อมูลที่ เยอะเยอะมากนะครับแล้วเราเรามั่นใจว่าน่าจะเป็นการศึกษาแรกๆที่ในของประเทศเลยนะที่ที่ใช้ข้อมูล
ค่ะ
เยอะแล้วก็หลายแหล่งแล้วก็เอามารวมกัน
อือฮึ
ซึ่งซึ่งก็จะแสดงให้เห็นถึง พลังของการบูรณาการข้อมูลจากจากหลายแหล่งด้วยนะครับ
อืม จำนวนผู้ประกอบการหรือกลุ่มตัวอย่างเยอะขนาดไหนคะ
ครับอย่างผู้ส่งออกนะครับก็ ปีปีหนึ่งก็จะ มีเฉลี่ยสักห้า ห้าหมื่นรายนะครับต่อปี
อือฮึ
แล้วก็ใน เป็นในข้อมูลสินเชื่อเนี่ยก็จะมี เรียกว่าลูกหนี้นะครับปีหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณเก้า เก้าหมื่นราย นะครับ
ค่ะ แล้วเวลาที่เราเก็บตัวกลุ่มตัวอย่างเนี่ย มูลค่าการส่งออกระดับไหนที่เรา เรา เรา เราเอามาศึกษาคะ หรือว่าเราเอามาทั้งหมดเลย ส่งออกเล็กๆน้อยๆก็เอามาหมด
จริงๆ ต้องเรียกว่าเราศึกษาทั้งหมดแต่ว่าเราเจาะลึกเฉพาะบางส่วนที่เราสนใจ
ค่ะ
นะครับซึ่ง ส่วนที่เราสนใจเป็นพิเศษก็คือต้องเป็น ผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมการผลิตเท่านั้นหมายถึงว่าผลิตสินค้าแล้วแล้วมีการส่งออกเป็นเป็นชิ้นจับต้องได้จริงนะ
อืม ไม่ใช่บริการ
ครับ
ต้องเป็นสินค้าที่เป็นจับต้องได้เลย
ครับแล้วก็อาจจะเป็นอีกธุรกิจอีกส่วนนึงก็คือเป็นเป็น ผู้ค้า เรียกว่า trading firm นะครับซื้อซื้อมาขายไป
อ๋อ เราก็เก็บด้วยเป็นเป็นคนที่แบบว่านำเข้า
ก็ก็ก็มีอยู่ในนั้นด้วย
คือ คือซื้อมาขายไปอย่างนี้ก็เก็บด้วย
ใช่ครับส่วนประเภท ส่งออกสินค้าที่อาจจะเป็นขั้นต้นหน่อยอย่างเช่นเป็น พวกสินค้าเกษตรอะไรนี้อาจจะอาจจะที่ไม่ผ่านการแปรรูปนะครับอาจจะไม่ได้อยู่ใน
อืม
กลุ่มตัวอย่างนี้นะครับ
อือฮึ
แต่เท่าที่ เป็นกลุ่มสนใจ เป็นกลุ่มที่สนใจสองกลุ่มนี้ก็ถือว่ามีจำนวนเยอะมากเยอะพอที่จะทำให้เรามา มีวิธีมาหาดูว่า
ค่ะ
แล้วในความแตกต่างระหว่าง แต่ละรายแต่ละรายแต่ละรายเนี่ย สินเชื่อมันสามารถมีบทบาทได้จริงไหมแล้วก็ตรงไหนนะครับ
อืม ค่ะ จำนวนของผู้ที่ส่งออกเนี่ยสินค้าเนี่ย เท่าที่คุณดวงดาวไปดูเนี่ย มีผู้ที่หันไปส่งออกสินค้าเนี่ยมากขึ้นไหมคะ เพราะว่าเราเก็บย้อนหลังถึง สิบห้า ปีใช่ไหม ไปดูข้อมูลถึง สิบห้า ปี
ค่ะ อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลย
ค่ะ
แล้วก็ทางทีมคณะผู้วิจัยก็ได้เจาะลึกลงไปถึงว่า เอ๊ะ เราดูว่าการขยายตัวของ เอ่อ มูลค่าการส่งออกเนี่ยนะคะ มี มีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างนะคะ
อืม
ก็อาจจะมีสาเหตุได้ว่ามูลค่าการส่งออกเนี่ยนะคะ เพิ่มขึ้นอาจจะเป็นจากการที่เรามี ผู้ส่งออกหน้าใหม่นะคะ
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นมีการส่งออกสินค้าชนิดใหม่ๆนะคะ หรืออาจจะเป็นสินค้าส่งออกไปยังตลาดใหม่ นะคะซึ่งเราพบว่าจริงๆแล้วปัจจัยที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การค้าของเราเนี่ยมีการขยายตัวก็คือเป็นผลมาจากผู้เล่นหน้าใหม่นะคะ
อืม
ซึ่งส่งออกสินค้าชนิดใหม่ไปยังตลาดใหม่ๆตัวนี้ค่ะจะเป็นช่วยตัวช่วยขยายการส่งออกของประเทศไทยได้อย่างมากเลยนะคะ
อือฮึ ไม่ใช่แต่กลุ่มบริษัทใหญ่ๆเท่านั้น
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่า
เป็นรายรายใหม่ๆที่เปิดตลาดเลย
ถูกต้องค่ะเพราะว่าข้อมูลของเราเนี่ยจะเก็บทุกข้อมูลการส่งออกที่ผ่านด่านศุลกากรของประเทศไทยเพราะฉะนั้นจะเป็นทุกบริษัทไม่เฉพาะไม่เฉพาะบริษัทขนาดใหญ่เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะอาจจะมีบริษัทขนาดเล็กนะคะหรือขนาดกลางที่ส่งออกสินค้าอาจจะมีการส่งออกสินค้าเช่นสบู่ออร์แกนิกไปยังต่างประเทศซึ่งอาจจะเป็นสินค้าเปิด
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เปิดตลาดใหม่เป็นต้นค่ะ
ค่ะกำลังจะถามพอดีเลยนะว่าตลาดใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆที่มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเนี่ย ส่วนมากจะเป็นกลุ่มที่ใช้วัตถุดิบภายในประเทศ
ค่ะก็คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสินค้าที่ของประเทศไทยเรามีศักยภาพนะคะแล้วก็สินค้าที่ใช้วัตถุดิบในประเทศอย่างเช่นสินค้าเกษตรอาหารแปรรูปหรือว่าเป็นสินค้าอาจจะมีออร์แกนิกซึ่งมีความต้องการในตลาดโลกเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
ใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะ ก็คือจะเป็นกลุ่มที่เป็น เอส เอ็ม อี ที่ผลิตขึ้นเองเลย
ค่ะ
ไม่ได้เป็นลักษณะว่าเป็น เอส เอ็ม อี ที่เป็น supply chain ของรายใหญ่ที่ส่งออกไป
อันนี้ก็จะมีในสองส่วนนะคะก็อาจจะมี
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ก็คือว่าข้อมูลเนี่ยเราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าขั้นกลางหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าขั้นสุดท้ายที่ส่งออกไปเราก็เลยสามารถมาจำแนกผู้ประกอบการออกได้เป็นว่าเอ๊ะผู้ประกอบการรายนี้มีการนำเข้าสินค้าหรือเปล่าหรือว่าใช้วัตถุดิบในประเทศแล้วก็ผลิตเพื่อส่งออกนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ก็เลยจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือจะมีผู้ผลิตที่ใช้สินค้าในประเทศแล้วก็ผู้ผลิตที่นำเข้าวัตถุดิบแล้วก็ส่งออกสินค้าค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ น่าสนใจไม่น้อยทีเดียวนะคุณผู้ชม เพราะว่าฟังจากที่ดอกเตอร์ดวงดาวเล่าให้ฟังก็คือปริมาณผู้ส่งออกเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่ได้สะท้อนถึงมูลค่า ก็เท่ากับว่า เออ เราผลิตได้มากขึ้น แต่ว่าอาจจะไม่ได้สร้างความมั่งคั่งให้กับผู้ประกอบการภายในประเทศเท่าที่ควรอย่างนั้นหรือเปล่าคะคุณทศพล ถ้า ถ้าจะอธิบายความหมายประมาณนี้
ถ้าจะให้อธิบายความหมายนะครับก็แปลว่าพวกเรียกว่าผู้เล่นหน้าใหม่แล้วกันนะครับ
อืม
ผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาสู่สนามการส่งออกเนี่ยส่วนมากจะมีขนาดเล็กครับ
ค่ะ
แต่ว่าการแนวทางการวิเคราะห์ของอาจารย์ดวงดาวที่ที่พูดไปสักครู่เนี่ยผมอยากจะเน้นว่าเรามาถูกถูกทางแล้วนะครับการวิเคราะห์เนี่ยคือจะจะมัวไปดูแต่สิ่งที่มันเป็นมูลค่าไม่ได้เพราะว่า
อืม
หนึ่งคือถ้าเกิดราคาสินค้าลดลงหรือว่าไม่มีอุปสงค์มันคือก็ก็จบ
อือฮึ
แต่อีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจมากที่เมื่อกี้เมื่อสักครู่อาจารย์ดวงดาวพูดถึงก็คือมีการเพิ่มสินค้านะครับเพิ่มตลาด
ค่ะ
แล้วก็ การ กระโจนเข้ามาเป็นผู้ส่งออกผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ
อือฮึ อืม
ซึ่งผมอยากจะเรียกเรียกรวมทั้งสามอย่างนี้ว่าเป็นการขยายขอบเขตแล้วกันนะครับเปรียบเทียบกันระหว่างการขยายมูลค่า
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งเป็นเรื่องของคนที่บอกส่งอะไรไปไหนก็ก็ส่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
กับคนที่ ขยายขอบเขตเหล่านี้นะครับ
เขาเรียกเปิดพื้นที่ใหม่เปล่าคะ
เปิดพื้นที่ใหม่อย่างนั้นก็ได้ครับ
ค่ะใน ในการที่เขาจะไปทำธุรกิจ
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งเราก็พบว่าการการเปิดพื้นที่ใหม่เนี่ยคนที่เปิดพื้นที่ใหม่ แม้จะเป็นคนที่ส่งออกอยู่แล้วด้วยนะครับแต่ว่า เกิดมีการส่งสินค้าใหม่หรือว่าไปบุกเบิกตลาดใหม่เนี่ยครับ
อือฮึ
เป็นเรียกว่าเป็น ปัจจัยส่วนใหญ่เลยนะครับที่อธิบายการ เติบโตของการส่งออก ของประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
ในขณะที่ กลุ่มที่สินค้าเดิมตลาดเดิมคนเดิมเนี่ยนะครับก็จะพบว่า ทั้งสามยุคที่เล่ามาตั้งตั้งแต่ต้นเนี่ยก็คือ ค่อยๆมีความสำคัญลดลงลดลงเรื่อยๆ
อืม
นะครับ ซึ่งก็คือแปลว่าจริงๆตอนนี้เรา เหมือนชีวิตกำมือการส่งออกของประเทศเรานี่อยู่ในกำมือของผู้เล่นหน้าใหม่ทั้งนั้นมากเลยครับ
ค่ะ เพียงแต่ว่ามูลค่าอาจจะยังไม่ค่อยเยอะ
เพียงแต่ว่ามูลค่าอาจจะยังไม่ค่อยเยอะแต่
ถูกไหมคะ ค่ะ
เนื่องด้วยข้อมูลมียาวถึงสิบห้าปี ซึ่งถ้าเอามากางดูแล้วเนี่ยนะครับแล้วติดตามชีวิตของเขาตั้งแต่วันที่เขาเกิดขึ้นมาแล้วก็ระยะเวลาผ่านไป เราก็จะพบว่า คนที่สามารถอยู่รอดในสนามการส่งออกได้แล้วก็ อยู่ไปจนถึงอายุช่วงหนึ่งเขาจะมีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆทั้งในแง่ของ
อืม
มูลค่าส่งออกที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ส่งสินค้าได้มากขึ้นขยายตลาดได้มากขึ้นด้วยครับ
อืม น่าสนใจไม่น้อยเลยคุณผู้ชมคะ และอะไรล่ะคะที่จะทำให้การติดตามเส้นทางชีวิตของผู้เล่นหน้าใหม่ๆ ไปเปิดพื้นที่ใหม่ๆในต่างประเทศนะคะ จะสามารถแบบโตแบบก้าวกระโดดได้ ก็แน่นอนก็คงจะเรื่องของการเข้าถึงสินเชื่อนะคะ และทางออกสำหรับหน่วยงานต่างๆนะคะ ที่จะสนับสนุนให้ธุรกิจเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะเติบโตแบบก้าวกระโดดได้นะคะ ใครเกี่ยวข้องบ้าง แล้วก็จะต้องทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรากลับมาคุยกันนะคะ เพราะว่าภาคการส่งออกนั้นถือว่าเป็นภาคใหญ่ที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับประชาชนในประเทศนะคะ เดี๋ยวกลับมาพักกันก่อนค่ะ